ที่วัดคมบางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีได้จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและโครงการบูรณาการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนแบบพุ่งเป้าทุกมิติอย่างยั่งยืนจังหวัดจันทบุรีโดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์นำส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้แทนองค์กรภาคเอกชนสมาคมองค์กรการกุศลและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมกันออกหน่วยให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่จังหวัดเคลื่อนที่และประชุมบูรณาการเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนแผนงานโครงการให้สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนตามโครงการบูรณาการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนพุ่งเป้าทุกมิติอย่างยั่งยืนพบผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและตัวแทนประชาชนรับทราบปัญหาความเดือดร้อนความต้องการความช่วยเหลือตามระเบียบปฏิบัติขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงช่วยเหลือปัญหาที่เกินศักยภาพในพื้นที่โอกาสนี้สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี ได้มอบรถจักรยานยนต์แก่เด็กนักเรียนจำนวน สิบ คัน และมอบถุงยางชีพแก่ชาวบ้านจำนวน เจ็ดสิบห้า ถุง สมาคมองค์กรเอกชน อาทิสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดจันทบุรี โรงพยาบาลสิริเวชจันทบุรี ร่วมมอบทุนการศึกษา มูลนิธิส่งเสริมหลักเมืองจันทบุรี มอบอุปกรณ์การเรียนแก่นักเรียนในพื้นที่ สำนักงานพัฒนาชุมชน มอบทุนอุปการะเด็กกองทุนในพระราชูปถัมภ์ พัฒนาสังคม มอบทุนสงเคราะห์เด็กยากจน โอกาสนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำผู้ร่วมงานร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงในสระสาธารณะอีกด้วย
ส่วนเจ้าหน้าที่ที่จะเตรียม